สวัสดีพี่น้องสิเฮ็ดแยมสตรอเบอรี่ค่ะ หลังจากทำความสะอาดผ่านะคะ เราก็จะเปิดไฟเลย เราก็จะเอาตัวนี้ บีบีมันจะเราไม่ใช้เครื่องปั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ สตรอเบอรี่100%เลยเห็นไหมเนี่ย ทำความสะอาดสตรอเบอรี่แล้วเราก็มาบี้บี้นะคะ เปิดไฟให้ร้อน ให้ร้อนไปเลยให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะ สตรอเบอรี่ซื้อมา3 กล่องไปเก็บมาจากสวนใหม่ๆสดๆแยมทำเองกับมือมันต้องแซ่บสิ กินกันอิ่มเนาะแม่พิน <laughs> ทั้งเก็บใส่ปากทั้งเก็บใส่กล่องพี่น้องเอ้ย โอเครอเดือดค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเราต้องคนไปเรื่อยๆจ้ะ เราต้องเติมน้ำนะคะเพราะมันน้ำในสตอรี่มันออกมาเองค่ะเห็นบ่มันก็จะละลาย
2 ทุ่ม
สบายสบายไม่ต้องปั่นเลยแค่บุ๊บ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 สตรอเบอรี่นะ
ใส่มานอนแล้วมั้ง
นี่น้ำจากสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าพี่น้องล้างสตรอเบอรี่ต้องทิ้งสตรอเบอรี่ให้สะเด็ดน้ำที่สุดนะคะ ล้างแล้วใส่กระชอนสะเด็ดน้ำค่อยเอามาเฮ็ดด้วยค่ะเด้อ ใจเย็นๆรอต่อไปเคี่ยวไปให้น้ำมันงวดนะคะค่อยชิมแล้วค่อยเติมน้ำตาล เอาละจ้าเห็นไหมคะน้ำลดแล้วนะคะ ความเข้มข้นสตรอเบอรี่เราก็นี่เนื้อสตรอเบอรี่ล้วนๆ100%เลยนี่ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะใส่น้ำตาลเราต้องชิมก่อนค่ะ อันนี้ให้น้องขวัญนะคะมานอนถาเอาอยู่พี่น้อง นางบอกว่าแม่เอาหวานมากนะป้า เพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดกินกับน้ำอีหยัง มาริโตะนะ พี่นายก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลเอาตามความอยากได้ของพี่น้องนะคะ ความหวาน นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ข้นนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็จะเพิ่มสีให้มันสวย นะคะ เพิ่ม สีของแยมให้มันสดขึ้นเพราะว่าปกติแยมสตรอเบอรี่ก็จะสีงามอยู่แล้วนะคะแต่เราจะเพิ่มความสวยสดเข้าไปอีกด้วย น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นน้ำตาลทรายขาว คนไม่ถึงก้นหม้อนะคะเวลาคน ว่าสันมันจะใหม่นะคะ เขาก็จะเคี่ยวไปอีกค่ะ ความเหนียวก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่น้อง ไม่ว่าจะเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งก็ถือว่าใส่ได้นะคะเพราะว่าน้องขวัญบ่เอาหวานแห้งนะ โอเค รออีกสักครู่ค่ะโอเคค่ะชิมค่ะ กำลังแซ่บเลยค่ะ เปรี้ยวน้ำนิดๆออกหวานหน่อยๆไปกินขนมปังก็ได้นะคะกินกับเค้กก็ได้หรือจะไปเฮ็ดเป็นน้ำผลไม้ก็ได้นะคะอันนี้น้องขวัญจะไปเฮ็ดเป็นน้ำผลไม้นะคะอย่าให้มัน อย่าให้มันแห้งเกินไปอย่าให้มันข้นเกินไปเพราะว่าเวลามันเย็นแล้วนะคะ มันสิแข็งไป ซ้ำนี่กำลังพอดีค่ะ ตักขึ้นมาแล้วก็มันไหลออกจากทัพพีจังสิถือว่าใส่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะเทใส่ภาชนะให้น้องขวัญนะคะ แม่น้อยเริ่มบอกเคล็ดลับค่ะ เวลาเฮาสิตักใส่ภาชนะนะคะกวดตรงฟองที่เฮาคนนะคะ กวดแล้วก็ตักออกค่ะตักทิ้งอย่าเสียดายนะคะ แยมเฮาเวลาเย็นโตแล้วแยมสิสวยค่ะ นี่ค่ะตักทิ้งเลยบ่ต้องเสียดายเพราะว่ามันแค่นิดเดียว ที่เป็นฟองนะคะ เนี่ย ใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะได้เป็นเดือนๆเลยค่ะเด้อ เอาละเดี๋ยวแม่นายจะตักใส่ภาชนะจะเอาฟองขอบนี่ออกให้หมดก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ค่ะสตรอเบอรี่3กล่องน้อยๆนะคะประมาณบ่ ถึงโลไม่โลนิดๆเนาะ ไม่ถึงโลด้วยซ้ำมั้ง ประมาณโลนิดๆค่ะเพราะว่าซื้อมา60กว่าโคน โลหนึ่งมัน55โคนเนาะ ก็สิได้ผลไม้ 100% เลย แยมผลไม้ 100% ทำเองนักเลงพอ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะจ๊ะพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ความเหนียวประมาณซ้ำนี่กำลังพอดีค่ะ
ไปตำพริกกับเกลือจิ้ม
แม่พินก็เหลืออีก3กล่อง
ตำพริกกับเกลือ
ก็เสียไปตำพริกเกลือจิ้มเพิ่นนะ อันนี้ของลูกสาวเขากินเพื่อสุขภาพเอาละค่ะเราไปตามนะคะรับรองว่าสีสวยแน่นอนนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ